อันยองหมังสีโสสวัสดีครับพบกับพวกเรา Sweat Tearz อ่ะวันนี้ทุกคนอาจจะเห็นว่าวันนี้เราอยู่สถานที่มันแปลกตาที่ไม่ใช่สตูดิโอตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านสเต็กลุงหญิงนะทุกคนสาขาบางแคตอนนี้เราจะมาทำ
Okay.
challenge หนึ่งในชีวิตที่เราไม่เคยคิดจะทำแล้วก็มาทำกันวันนี้แหละ แล้วคิดไหมว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
เตะบอลพี่
เออเนี่ยเตะในร้านสเต็กเนี่ยให้โดนจับกันไปเลย พอใจไหมยัง
โอเคพอใจแล้วพอใจแล้ว
โอเควันนี้เราจะมาทำ challenge กินจุทุกคนแล้ววันนี้เป็น challenge ที่แบบว่า ต้องกินภายในสิบนาทีแล้วสเต็กแม่งเท่านี้ เนี่ยเท่านี้
จะบ้าหรือไง
อ่ะ แล้วประเด็นคือวันนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอนเพราะว่านอกจาก challenge กินจุแล้วเราต้องแข่งกับการตอบคำถามอะไรอย่างงี้ด้วยแล้ววันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษมา ไม่พิเศษหรอก เห็นกันอยู่ทุกวันนะทุกคลิปอะ
แต่หายไปนาน
ห่างหายไปนาน ตอนนี้ก็กลับมาแล้ว โอเค แล้วประเด็นคือจะบอกว่าเราอ่ะมีลูกค้าด้วยวันนี้ แต่ว่ายังไม่บอกว่าคืออะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไง ไป
D.
เฮ้ยเราไม่ได้เจอกันนานนะ
ใช่ ช่วงนี้จะตาย
เพราะว่าอะไร
อากาศร้อน
อ่า
ไม่ไหวไม่ไหวอยู่ไม่ได้
มึงดูสภาพอากาศตอนนี้ก่อนสภาพอากาศตอนนี้เป็นไง
ยิ่งกว่าตกนรก
อ่ะแล้วตอนนี้ก็คือเมนูที่เราจะต้องกินวันนี้
พี่เอาผมมาฆ่านี่หว่า
นะโม
เฮ้ยเราก็ต้องมาลองกันสักหน่อยอ่ะ
พี่ว่าจะจะกินหมดไหม
เปิดประสบการณ์ ห้าสิบห้าสิบ อันนี้พี่มองว่าห้าสิบห้าสิบเพราะว่า ก็หิวอยู่แหละ พี่อยากหิวอยู่
แต่ไม่น่าผมว่าไม่น่ารอด
ไม่น่ารอดคือ
เราไม่น่าหมดเราไม่น่ารอด
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง
เอาล่ะจะจะทำอะไรคิดหน้าคิดหลังดีๆมันจะตายเรา
ทำไม
เราจะตายเอา
อืมมึงก็อย่าไปคิดอะไรขนาดนั้น
นี่บ้าหรือเปล่าฮะ
เราก็ต้องมาลองเปิดประสบการณ์อะไรใหม่ๆอย่างนี้กันบ้างแล้วประเด็นคือพี่รู้สึกว่า
เหรอ
เมนูร้านเนี้ยเขาให้เยอะจริงนะ มึงดูจานแม่งเข้าบ้าน
สมชื่อเห็นเห็นแต่คนอื่นรีวิวนึกว่าจะนิดเดียว
คือคืออันเนี้ยร้านเนี้ยพี่เคยเห็นรีวิวเขามาเยอะนะก็คือแบบ บึ้มบึ้มอ่ะ แล้วก็คือบึ้มจริง
คือเร็วเลย
คือลือน่ะ
คือลือเลยอ่ะ
ใช่
โอ้ยก็เกินไป
แต่ที่รู้ผมเล็งละ
เรื่องไหน
เล็งออนเนี่ย
อะไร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 อันเนี้ยอันเนี้ยคืออะไร
หัวหอมทอด
มึงไม่แก้กูเลยเหรอ
ไม่เอา
โอเคอ่ะ งั้นเดี๋ยวเราแบ่งกันก่อนดีกว่าว่าจะเอาอะไร แต่แต่พี่จะบอกไว้ก่อนนะว่า พี่อะสุขภาพไม่ค่อยดีตอนนี้
พี่ก็ไม่แตกต่างอะไรจากผมหรอกตอนนี้
ตอนนี้พี่รู้สึกว่าสุขภาพพี่เกี่ยวเรื่องลำทรงลำไส้เนี่ยไม่ค่อยดี
นี่ผมมีผลิตภัณฑ์หนึ่งมาแนะนำ เบฟิต้า
เจลลี่เหรอ
เจลลี่สีม่วงช่วยในระบบขับถ่าย อ่ะ
โอ้ก็คือ
กินก่อนเลยกินก่อนเลย กินก่อนเลยก่อน
กินก่อนเลยเหรอ
เออ
อ่ามึงมั่วแล้วมึงมั่วแล้ว
ฉันจะกินอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่
ก็แล้วแต่
อันเนี้ยอันเนี้ยคือเป็นการรีวิวลูกค้าตามใจฉันเลยนะเนี่ย
ก็ตามใจกูอ่ะ อย่าอย่าขาดทีหลังกล้อง
เขากินสิใครห้ามล่ะ
อย่าขาดดิ
อ่ะจะบอกไว้ก่อนเลยว่าตัวเบฟิต้าอันเนี้ยเบฟิต้าเจลลี่อันเนี้ย มีมีทั้งพรีไบโอติกและโปรไบโอติกด้วยนะ
อ่า
บอกเลยช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลลำไส้
ได้
บอกเลยว่าขี้คล่อง
แต่อย่าพูดเรื่องค่าตอน ตอนนี้ ไม่แก้อีกแล้ว
เดี๋ยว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 
คุณไม่แก้คุณไม่แก้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ข้าวขอกินขี้เลยอ่ะ
ไปกัน แล้วสีแดงอะสีแดงอะสีแดง
โอเค สีแดงเป็นเบฟิต้าเอสช่วยในเรื่องของคุมความหิวแล้วก็ช่วยเผาผลาญอะไรอย่างนี้
อย่างนี้ก็เหมาะกับสำหรับคนผู้หญิง
อ่าแน่นอน
ที่จะลดน้ำหนักใช่ไหม
แน่นอนเลย แล้วก็ใครที่แบบอย่างอย่างอย่างตัวเนี้ยเบฟิต้าเจลลี่อันเนี้ยใครที่แบบว่าท้องไส้ไม่ค่อยดีหรือว่าท้องผูกหรืออะไรเงี้ยเอาเลยจากหนึ่งซอง อีกวันนึงก็คือขับถ่ายคล่อง
ไม่ว่าจะกินหนักแค่ไหน มีเบฟิต้าสีม่วงเจลลี่ของเรา
ใช่
ก็ ทำให้ไม่มีพุงได้ใช่ไหม
ได้ เขาเรียกว่าช่วยเผาผลาญ
อ่า
อ่า อ่ะอยากกินไม่ใช่เหรอเอาดิเอาดิ
แต่อันนี้สูตรแก้วด้วยนะ
มันดีมันดีไงกินแล้วแบบมันไม่ได้แบบว่าอ้วนอะไรอย่างเงี้ยอย่างอย่างรสที่มึงกินเนี่ยอันนี้ช่วยในเรื่องเผาผลาญอย่างดีเลยคุมความหิวสมมติว่าเฮ้ยกินซองนี้ไปกลางคืนเนี่ยช่วยคุมหิวได้ อ่ะ
อืม
ลองรีวิวดิเป็นไง เป็นไงบ้าง
สตรอเบอรี่
แล้วประเด็นคือในเนี้ยมันมีเม็ดมันมีเม็ดนี่ด้วยนะ
ไม่ต้องรับ
แมงลักที่อะไรไม่ใช่เม็ดเซีย ดูเลยใช่ไหมบอกเป็นเม็ดเซียเป็นเม็ดเป็นเม็ดแมงลักโอ้โหหมดเลยเรื่องรสชาติเป็นไงเปรี้ยวหวานอะไรยังไง กรึบๆไหม
ไม่หวานมาก เออ มันถุนแก้วอ่ะ อร่อยอ่ะ
โอ้ถึงขั้นพูดไม่ออกเลยเหรอ
ใช่มันอร่อยจนพูดไม่ออกเลย
โอเค ไหนขอดูกติกาหน่อยกติกาอะไรยังไงสิ
โดยเราจะให้พี่นัทเนี่ยกินทั้งหมดสิบนาที
สิบนาที
จับเวลาสิบนาที
สิบนาทีแล้วจะไม่นี่
ใช่ พอครบสองนาทีเนี่ยเราจะมีคำถามมาถามพี่นัท
มีด้วย
ถ้าพี่นัทตอบถูกก็จะใช้อุปกรณ์ปกติกินเลยแต่ถ้าพี่นัทตอบผิดพี่นัทต้องสุ่มว่า พี่นัทจะได้อุปกรณ์อะไร ในการกิน
มันยังมีตัวช่วยอีกเหรอ
แล้วก็เพิ่มความลำบากในการกิน
กินดีๆกินกินปกติดีๆไม่ได้มันต้องหาอะไรแบบให้มันลำบากชีวิตลำบากอะไรอย่างเงี้ยกิน
กินดีๆโลกไม่จำ
โอเคได้ไม่มีปัญหาโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มการกินกันเลยครับไป อามเร็วอาม อามเร็ว
แย่งหัวของผม
เอาอู่เลยนะ
แย่งหัวของผม ขอใช้เป็นมือนะครับ
อืมเฮ้ด้วยเอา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  อันนี้เรามาคุยไปกินไปด้วยดีกว่า ช่วงนี้หลังจากที่จบไปแล้วมึงห่างหายไปทำอะไรบ้าง
นอน
ท่อนแรกอนาคตกูก็มืดแล้ว
หางานทำแล้วก็ไปเกณฑ์ทหาร
ผลออกมาคือ
เป็นคนขี้โรคใช่ไม่ต้องการตัว
ไม่น่าเชื่อ
พี่ผมมีข่าวดีมาบอกพี่บอก ว่า ผมอิ่มแล้ว
มึงบ้าหรือเปล่า
เข้าสู่คำถาม
ผมถามเลยนะวะ
กูยังกินได้ไม่ถึงครึ่งเลยมามา
คำถามข้อที่หนึ่ง เบฟิต้ามีกี่สี
สอง
แล้วแต่ละสีช่วยเรื่องอะไร
สอง
น้องตี
สีอะไรบ้าง
ม่วงกับแดง
สีม่วงช่วยอะไร
อ่าปรับสมดุลลำไส้ แล้วก็
ช่วยขับถ่าย
อ่า เออ
อะไรนะ
ช่วยในการขับถ่าย
สีที่สองคือ
เบฟิต้าเอส
สี
สีแดง ช่วยควบคุมอาหาร
คุมในเรื่องของการเผาผลาญ
ได้
คุมความหิว
โอเคค่ะกินต่อได้
พวกมาทำอะไรที่เนี่ย
ทำข้าวตัวเอง
โอ้ดีไม่ว่าดี
พี่ปลาชิ้นใหญ่มาก
แบบเดียว ทำไมพอมันกินแล้วแบบคำมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆวะ
ไม่มีใครใส่
ก็ค่อยไป
พี่ว่าผ่านไปกี่นาทีแล้ว
สามถึงสี่พร้อมกี้สองแล้วไง เบ๊มาช่วยพี่กินหน่อย
เอาเลยพี่ มาแล้วไม่ช่วยกินหน่อย
มันไม่ถูก
พี่เขาให้เยอะจริงอ่ะ ผมดูถูกผมดูถูกสเต็กผู้หญิงมากเกินไป ไม่เอาหน้า
เป้มาช่วยพี่หน่อยดิ
เรารู้ว่าทีมงานหลังกล้องหิว
A few minutes later.
อ่ะแล้วแล้วก็จบกันไปแล้วสำหรับคลิปในวันนี้นะทุกคนก็คือบอกตรงกินไม่หมด
ไม่หมดไม่หมด
สัก
สภาพสภาพไม่ไหว
ถาม บอกคำเดียวเลยสิบนาที ใครมันจะทัน
ไม่พอ ใช่
ถ้าเกิดไม่ใช่พี่แนท แนทบีเอ็นฟู้ดอันนั้นอะของจริงแชมป์กินประเทศไทยกินจุกินเร็วนะอันนั้นอะ
อ่า อ่าจริง
อันนี้คือเราเป็นคนปกติไง
อยากอยากท้าทายเอ่อท้าทายระบบไง
อยากรู้ไงว่าแบบการที่แบบพี่เขาแบบมากินจุเนี่ยมันทำได้จริงไหมลองเองเป็นไงล่ะมึง เป็นไงล่ะ
จะตาย แค่ผมบอกเลยนะแต่เต็กปลาแค่ ชิ้นเดียวผมก็ไปไม่รอดละ
แต่แต่แต่อันนี้อันนี้ต้องต้องบอกเอาไว้ก่อนเลยนะว่าบอกทุกคนไว้ก่อนเลยว่าสเต็กร้านลุงหยิกเนี่ยโอ้โหอันนี้อร่อยจริงนะ
อร่อยจริงนะ
อันนี้อร่อยจริงอร่อยจริง
แต่ให้เยอะให้เยอะจริงด้วย
ก็คือ ให้เยอะจริงด้วยแล้วก็มีหลายสาขาด้วยนะประเด็น
อ่า ที่เรามากินเฮออยู่สาขาบางแค
ใช่ใช่
ใครสะดวก เออใกล้ที่ไหนก็
ค่อยไปตามไปกินเอา
ค่อยตามกินเอา
ก็เดี๋ยวขึ้น ช่องทางไว้ให้เนาะ
อ่า
ของของของสถานที่ที่นี้แล้วก็แล้วก็ขอบคุณลูกค้า befitathailand ด้วยนะครับผมช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลลำไส้นะ ช่วยแบบขับถ่าย คล่องประมาณนี้ แล้วก็ยังมีพรีไบโอติกโปรไบโอติกอะไรอย่างนี้ด้วยแล้วก็จุลินทรีย์อีก สองพันห้าร้อย ล้านตัว very good ของแท้อันนี้ของแท้แน่นอนเดี๋ยวลองชิมหน่อยดีกว่าว่าเป็นไง
เยี่ยม
มา ฉีกแบบนี้ลูกค้า
อีกแบบลูกค้าชอบ
เขาเรียกว่าขาย
นี่ เป็นเจลลี่
เอาแบบภาพสวยไหมกินแบบภาพสวยหน่อย ไม่ออกอ่ะแต่อร่อย ก็คือหกแล้วอันนี้หกแล้ว อืม บอกเลยว่ากลิ่นองุ่นเคียวโฮชัดเจนมาก คือมันเป็นรสชาติที่แบบว่าเป็นองุ่นเคียวโฮผสมกับโยเกิร์ต ก็คือรสชาติแบบหวานหอมเปรี้ยวมาโอ้โห
เออหอมหอมถึงนี่เลยนะ หอมจริง
อันนี้นี่ลองลองดมดูลองดมดู
อืม
หอมนะอันนี้คือหอมนะ
ก็ สามารถสั่งซื้อได้ที่ไหนมาพี่
อ่ะในเรื่องของการสั่งซื้อนะก็คือในเรื่องของการสั่งซื้อจะสามารถสั่งซื้อได้ตามช่องทางนี้เลยbefitathailand นี่เดี๋ยวขึ้นให้เลยให้ insert ขึ้นเอาหนึ่งสองสาม นี่ขึ้นตามนี้เลย โอเคสำหรับวันนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้แล้วก็เราขอบคุณขอขอบคุณสถานที่นะครับร้านสเต็กตุ้งหญิงนะสาขาบางแคนะครับผม
ครับ
ใครที่อยากมากินก็ตามมากินกันได้นอกจากสาขาบางแคแล้วยังมีสาขาอื่นด้วยก็ไปตามกินกันเอาเนาะ
อ่า
อ่าแล้วก็วันนี้เราต้องขอขอบคุณลูกค้าด้วย befitathailand นะครับผมทุกคน ขอบคุณมากๆเลยครับแล้วก็จะบอกให้ว่ามีโปรโมชั่นด้วยนะ
ครับ เหรอ
แน่นอนมาช่องเราก็ต้องมีโปรโมชั่นอยู่แล้ว
แน่ไหน
ก็คือปกติอ่ะอันเนี้ยหนึ่งกล่องอ่ะราคาหกร้อยเก้าสิบบาทนะ แต่ว่าเขามีโปรโมชั่นก็คือ
หกร้อยเก้าสิบบาทเราไม่ขาย
แต่เราขายกันที่
สามร้อยยี่สิบบาท
โอ้คุ้มมาก
แน่นอน
ทำเป็นเล่นเลย
หนึ่งกล่องเพียงราคาสามร้อยยี่สิบบาทปกติหกร้อยเก้าสิบบาทเราไม่ขายเราขายสามร้อยยี่สิบนะครับ
ของแท้ บอกเลยของแท้
แต่เซลซื้อสี่กล่องพาสีได้
อ่ะ
ปกติสองพันเจ็ดร้อยกี่บาทวะหกสิบบาท
อ่ะเราก็เราก็ขายมันกันอย่างนี้เลยแหละอ่ะ
ลดเหลือ ลดเหลือเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อ่ะเนี่ยแหละเราขายมันเร็วๆอย่างนี้เลย
อ่ะขออ่านไปคลิปหน่อยจำไม่ได้ พร้อม
คือลูกค้าเขาก็ต้องปลาบปลื้มใจเราขายเขาขนาดนี้แล้ว
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
พร้อมติดอ่ะอ่านเลยแล้วกัน พร้อมรับสิทธิ์ลุ้นแหวนทองและสร้อยมือทองคำและของแถมอีกสิบอย่าง
อ่า อุ้ย
ส่งฟรีนะครับ
ประเด็นคือคือได้ของแถมด้วยนะเนี่ย
ใช่ซื้อสี่กล่องจากปกติ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทลดเหลือ สี่กล่อง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทพร้อมได้รับ
ทองด้วยนะ
ทองลุ้นทองลุ้นทอง
อ่ารุ่นทอง
และส่งฟรีด้วย
อ่า
ใช่ ก็
คุ้มค่านะสำหรับใครที่แบบสั่งซื้อในโปรโมชั่น flash sale เนี่ยคุ้มพี่ว่าคุ้มนะ ของรางวัลก็ได้เยอะสิบอย่าง
ก็
สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้
ใช่ ข้อมูลและผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
อ่า ถ้าเกิดกินเรากินกันแบบทุเรศทุรังหรือกินกันช้าก็อันนี้ก็ขออภัยมานิดมาณที่นี้ด้วย
มือใหม่จริงๆใช่
แค่อยากลอง ก็ไม่มีอะไรเยอะนะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะอ่ะจะบอกไว้อย่างหนึ่งช่องเรามีคลิปมีมีช่อง TikTok แล้วด้วย
ใช่
อ่าใครที่อยากดูคลิปสั้นๆสนุกๆหรือติดตามชีวิตพวกเราก็ลองไปดูในช่องทาง TikTok ได้เพิ่มเติมด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็ไปดูที่คลิป short ของทาง YouTube ได้ด้วย อ่า บอกเลยว่าถ้าเกิดสมมุติว่าอ่ะตั้งเป้าหมายไว้เลย แสน sub อยากทำอะไร
คอมเมนต์มาอยากให้ทำอะไร
แสน sub โกนหัวไอ้อาร์ม
อ่ะผมก็ถ้าได้ถึงก่อนให้มันถึงก่อน
บวชไหม
ให้มันถึงพัน sub ก่อน
โอเคตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสามสี่และพี่เองสวัสดีครับผม บ๊ายบาย
ฉันจะไม่ยอมแพ้ จะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักที่ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยาก